ชบาไม่เคยอิจฉากุหลาบ ส่วนกุหลาบก็ไม่เคยโอ้อวดว่าตัวเองราคาแพงกว่าในวันวาเลนไทน์ ต้นคุณนายตื่นสายก็ไม่เคยสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงไม่ตื่นเช้าเหมือนดอกทานตะวัน เพราะพวกมันต่างเติบโตตามสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเอง และทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยการผลิดอกออกใบอย่างสวยงาม จะมีก็แต่คนเท่านั้นแหละ ที่มักสงสัย และเอาสิ่งนั้นไปเปรียบเทียบกับสิ่งนี้ หรือแม้กระทั่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอยู่กับคนอื่นตลอดเวลา เราทุกคนต่างมีคุณค่าและมีสิ่งที่ทำได้ดีในตัวไม่เหมือนกัน หญ้าถ้าอยู่ในกระถางต้นไม้ มันก็คือวัชพืช แต่ถ้ามันอยู่ในทุ่งกว้าง มันก็จะสวยงามในตัวมันเอง คนเราก็เหมือนกัน ทุกคนต่างมีคุณค่า อยู่ให้ถูกที่ อยู่ให้ถูกเวลา หาให้เจอว่าที่ไหนเหมาะกับเรา รู้ว่าที่ไหนที่เราจะมีคุณค่ามากที่สุด ใบมีดโกนถึงจะคม แต่ก็ตัดต้นไม้ไม่ได้ ขวานถึงจะแข็งแรง แต่ก็โกนหนวดไม่ได้ เราทุกคนต่างมีความสำคัญ อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น